คณะกรรมการชุมชนหมู่ที่ 3 ตำบลอ่างทอง ร่วมส่งขบวนรถอุปโภคบริโภค ช่วยชาวน่านประสบภัยน้ำท่วม เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2568 บริเวณลานหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 หน้าที่ว่าการอำเภอเกาะสมุย นายวิสารบรมธนรัตน์ ประธานคณะกรรมการชุมชนหน้าอำเภอ พร้อมด้วยคณะกรรมการชุมชนท่าเรือหน้าทอน คณะกรรมการชุมชนบ้านพรุกรรม คณะกรรมการชุมชนหน้าทอน คณะกรรมการชุมชนศาลเจ้า และคณะกรรมการชุมชนสะพานหยี พร้อมด้วยนายอภิชัยใจดี สมาชิกสภาเทศบาลนครเกาะสมุย นายประกรณ์ กาญจนโอภาส อดีตรองนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย ได้ร่วมส่งขบวนรถบรรทุกสิ่งของอุปโภคและบริโภค ที่ได้รับบริจาคตามจุดต่างๆ ที่ชาวเกาะสมุยบริจาคช่วยชาวจังหวัดน่าน ที่ประสบภัยน้ำท่วม จากพายุวิภาที่ถล่มจังหวัดน่านที่ผ่านมา การปล่อยขบวนรถบรรทุกสิ่งของอุปโภคและบริโภค เดินทางไปยังจังหวัดน่าน มีนายไพรินทร์จันทรังสี นางสาวนาตยาแซงาม นางสาวภกาพันธ์ระดมพล เป็นตัวแทนชาวเกาะสมุย นำของอุปโภคและบริโภค เดินทางไปมอบให้ถึงมือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ซึ่งสิ่งของที่ได้จำนวนหนึ่ง ได้รับอนุเคราะห์จากพระอธิการเอกรินทร์ เจ้าอาวาสพระพุทธบาทเขาเล่ ช่วยสนับสนุนและระดมสิ่งของบริจาค นอกจากนี้ คณะกรรมการชุมชนหมู่ 3 ตำบลอ่างทองทั้ง 6 ชุมชน นายประกรณ์ กาญจนโอภาส นายอภิชัยใจดี ได้ร่วมบริจาคเงินช่วยเหลือการเดินทางครั้งนี้ด้วยสำหรับสิ่งของที่นำไปช่วยเหลือชาวจังหวัดน่านประสบภัยน้ำท่วม จะนำไปช่วยชาวบ้านตำบลตาลชุม บ้านติด และบ้านดอนแท่น อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมครั้งนี้อย่างมาก
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน